สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับฝ้ายนะคะจากช่องลูกชาวนาอีหล่ามาละเด้อนะคะ วันนี้นะคะฝ้ายก็จะมาพูดในเรื่องของบอนสีไกรทองประเสริฐนะคะ แล้วก็ ขุนศรีคชคงนะคะ เป็นบอนสีเก่านะคะ ที่มีความหายากนะคะ แล้วก็มีความสวยมีความสวยงามนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาบอกความแตกต่างนะคะสำหรับบอนสองชนิดนี้นะคะเอามาเริ่มกันที่ อ่ะเดี๋ยวฝ้ายจะขึ้นรูปเปรียบเทียบให้ดูนะคะ ระหว่างบอนสีไกรทองประเสริฐนะคะ แล้วก็บอนสีขุนศรีคชคงนะคะ จะสังเกตว่าน้องมีความแตกต่างกันอยู่นะคะ ก็คือบอนไกรทองประเสริฐนะคะ น้องจะมีความ ฮาร์ปของแดงเห็นไหมคะ จะใบนะคะจะมีความฮาร์ปของแดง ก็คือแดงแถบนึง แล้วก็มีความผสมสีอีกแถบหนึ่งนะคะ ดูจากรูปนะคะ ส่วนขุนศรีคชคงนะคะ น้องจะเป็นสีปนกันคือทั้งสองฝั่งเลยคือไม่ฮาร์ปนะคะ นี่ก็คือข้อต่างนะคะที่ชัดเจนนะคะ ระหว่างไกรทองประเสริฐนะคะ แล้วก็ขุนศรีคชคงนะคะ ส่วนในเรื่องของราคานะคะ ก็ใกล้เคียงกันมากเลยนะคะ ราคาของบอนสองชนิดนี้นะคะ แล้วก็จัดว่าเป็นบอนสีที่ค่อนข้างจะหายากด้วยนะคะ อย่างเช่นไกรทองประเสริฐนะคะ ราคาไซส์ baby นะคะ จะอยู่นะคะอย่างต่ำอยู่ที่ สี่ร้อย บาทนะคะ ขุนศรีคชคงนะคะ ก็เช่นกันนะคะ ไซส์ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะคะ ก็จะเป็น แปดร้อย ถึง หนึ่งพัน ได้เลยนะคะ ขุนศรีคชคงก็เช่นเดียวกันนะคะ ส่วน การแตกต่างเนี่ยมันจะแยกออกเลยนะคะ เมื่อน้องทั้งสองเนี่ยโตขึ้น แต่ทีเนี้ยความยากก็คือเมื่อน้องยัง baby ยังเด็กอยู่เนี่ยน้องจะมีความคล้ายกันมากเลยนะคะ ถ้าใครไม่เห็นก็คือจะคิดว่ามันเหมือนกันเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราซื้อนะคะ เราก็ต้องถามพ่อค้าแม่ค้าก่อนนะคะว่าเป็นถ้าสมมุติซื้อ baby นะคะ ว่าเป็น baby ของไกรทองประเสริฐหรือไกรทองเอ้ยหรือขุนศรีคชคงนะคะสำหรับการซื้อแบบ baby นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นไซส์โตขึ้นไปแล้วเนี่ยไว้ดังภาพเลยนะคะทุกคน ไกรทองประเสริฐจะมีแดง half ครึ่งหนึ่งนะคะ ส่วนขุนศรีคชคงก็จะ กัดคือเต็มใบแบบแบบในรูปเลยนะคะ และนี่นะคะก็คือข้อแตกต่างของไกรทองประเสริฐ และขุนศรีคชคงนะคะ หวังว่าท่านผู้ฟังนะคะจะเล็งเห็นถึงความสวยงามนะคะ แล้วก็ หากใครสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อฝ้ายมาได้นะคะ เดี๋ยวฝ้ายจะ ส่งลิงก์ Facebook นะคะ ไว้ใต้คอมเมนต์นะคะ ใครสนใจอะไรนะคะ ก็ inbox มาที่ Facebook ได้เลยนะคะ แล้ววันนี้นะคะก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องฝ้ายด้วยนะคะ กับลูกชาวนาอีหล่ามาละเด้อวันนี้ลาไปก่อนนะคะ คลิปหน้าจะมีเกร็ดความรู้สาระดีๆอะไร รอติดตามชมนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ